One, two, three, four.
สวัสดีครับ ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบนิติกรตำรวจอยู่มาทางนี้เลยครับ วันนี้เราจะมาติวเข้มกันในหัวข้อที่บอกเลยว่าออกสอบบ่อยมากๆ นั่นก็คือเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกตนั่นเองครับ เราจะเจาะลึกเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญตามรัฐธรรมนูญที่ต้องรู้เท่านั้นเลยนะฮะ โอเคครับ เราจะโฟกัสกันที่มาตรา สองร้อยยี่สิบสอง ไปจนถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญเลยนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนคลังข้อสอบของเรื่องกกตเลยแหละครับ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่เราต้องจำให้แม่นๆบ้าง เพื่อเห็นภาพรวมแล้วก็จำได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น หก ส่วนด้วยกันนะฮะ คือกกตคือใคร ที่มาเป็นยังไง มีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง และถ้าเจอทุจริตจัดการยังไง มีเอกสิทธิ์ความคุ้มกันอะไรไหม แล้วสุดท้ายเราจะสรุปประเด็นที่ต้องรู้สำหรับเอาไปใช้ในห้องสอบกันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยคำถามพื้นฐานที่สุดเลย แต่ก็สำคัญที่สุดเหมือนกันนะฮะ ก็คือกกตเนี่ยคือใครกันแน่ แล้วมีบทบาทตามรัฐธรรมนูญยังไงบ้าง ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ กกตทั้ง เจ็ด คนเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นกรรมการในสนามแข่งขันทางการเมืองเลยครับ คอยดูแลให้การเลือกตั้งทุกระดับเลยนะ ตั้งแต่ระดับเล็กๆ ท้องถิ่นไปจนถึงระดับประเทศ ให้มันเป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมที่สุด โอเค ต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องที่มากับวาระการดำรงตำแหน่งกันบ้างนะครับ จุดนี้แหละครับที่ข้อสอบชอบเอามาถามบ่อยๆ เพื่อทดสอบความแม่นของเราเลย ตัวเลขแรกเลยนะครับที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือเลข เจ็ด ครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด คนเป๊ะๆเลยนะ ไม่ขาดไม่เกินครับ และที่น่าสนใจคือใน เจ็ด คนนี้เนี่ยไม่ได้มาจากที่เดียวกันทั้งหมดนะครับ รัฐธรรมนูญเขาออกแบบมาให้มีการคัดเลือกมาจาก สอง แหล่งที่ต่างกัน คือ ห้า คนแรกเนี่ยมาจากคณะกรรมการสรรหา ส่วนอีก สอง คนที่เหลือมาจากการคัดเลือกของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาครับ ก็เพื่อให้เกิดความสมดุล แล้วก็มีความหลากหลายในองค์กรนั่นเอง ตรงนี้เป็นสูตรจำง่าย ๆ เลยนะครับ ท่องไว้เลย กกตมี เจ็ด คน แล้วก็ดำรงตำแหน่งวาระเดียวเป็นเวลา เจ็ด ปี เลข เจ็ด มันมาคู่กันแบบนี้เลยจำง่ายมากครับ เจ็ด คน เจ็ด ปี พอเรารู้แล้วว่ากกตมาจากไหน มีกี่คน คราวนี้เรามาดูกันต่อเลยครับว่าพวกเขามีอำนาจแล้วก็หน้าที่ทำอะไรได้บ้าง ตามที่ระบุไว้ในมาตรา สองสองสี่ โห จะเห็นเลยนะครับว่าอำนาจของกกตนี่กว้างมากๆเลยนะ ตั้งแต่เป็นคนจัดให้มีการเลือกตั้ง ควบคุมดูแลให้มันแฟร์ๆไปจนถึงการสืบสวนไต่สวน ถ้าสงสัยว่ามีโกงกัน แถมยังสั่งให้เลือกตั้งใหม่ได้ สั่งระงับสิทธิผู้สมัครชั่วคราวก็ได้อีก คือเรียกว่าเป็นทั้งผู้จัดงานและเป็นทั้งผู้คุมกฎในสนามเดียวกันเลยครับ เอาละครับ มาถึงหัวข้อที่ผมอยากให้ทุกคนดอกจันไว้ตัวโตๆเลยนะฮะสำคัญมากๆสำหรับข้อสอบ นั่นก็คืออำนาจในการจัดการการทุจริตเลือกตั้งครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย ระหว่างช่วงก่อนกับหลังประกาศผลการเลือกตั้ง จุดสำคัญที่เราต้องแยกให้ออกเลยก็คือ ก่อนประกาศผลเนี่ยกกตมีอำนาจตัดสินใจเองได้เลย แต่พอประกาศผลไปแล้วปุ๊บอำนาจในการตัดสินชี้ขาดสุดท้ายเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ศาลฎีกาทันทีครับ มาดูช่วงก่อนประกาศผลกันก่อนนะฮะ ตามมาตรา สองสองห้า เนี่ย ถ้ากกตเจอหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่ามีการทุจริต เขาสามารถสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเขตนั้นได้เลย แล้วก็สั่งระงับสิทธิผู้สมัครคนนั้นได้ด้วย และที่สำคัญคือคำสั่งของกกตตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่สุดเลยนะครับ ไม่ต้องไปผ่านศาลเลย แต่พอประกาศผลไปแล้วเท่านั้นล่ะครับ เกมเปลี่ยนเลย กกตจะไม่มีอำนาจสั่งเองโดยตรงแล้วนะฮะ บทบาทจะเปลี่ยนไปเป็นแค่ผู้ร้อง คือต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา ให้ศาลเป็นคนพิจารณา แล้วก็มีคำสั่งเพิกถอนสิทธิ์แทนครับ แล้วถ้าศาลฎีกาท่านตัดสินว่าผิดจริงเนี่ย บทลงโทษนี่คือหนักมากเลยนะครับ จะโดนเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโดนใบดำนั่นแหละครับ เป็นเวลายาวนานถึง สิบ ปีเต็มๆเลย ทีนี้เพื่อให้กกตสามารถทำงานได้อย่างอิสระ ไม่ต้องกลัวโดนกดดัน หรือกลั่นแกล้ง โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังวุ่นๆกับการจัดการเลือกตั้งเนี่ย รัฐธรรมนูญก็เลยมอบเอกสิทธิ์และความคุ้มกันพิเศษให้ด้วยครับ ซึ่งอยู่ในมาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด ความคุ้มกันนี้ก็คือในช่วงเวลาเลือกตั้งเนี่ยห้ามจับ ห้ามคุมขัง หรือออกหมายเรียกตัวกรรมการกกตไปสอบสวนนะครับ เว้นแต่ว่าจะได้รับอนุญาตจากตัวกกตเอง หรือจับได้คาหนังคาเขาตอนกำลังทำผิดซึ่งซึ่งหน้าเลย มันก็เหมือนเป็นกรอบป้องกันนะครับ ไม่ให้ใครใช้กฎหมายมาขัดขวางการทำงานของกกตในช่วงเวลาสำคัญ เอาล่ะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เรามาทบทวนสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดที่ต้องจำให้แม่นๆ ก่อนเดินเข้าห้องสอบกันดีกว่าครับ นี่คือภาพสรุปที่ต้องจำให้ได้เลยนะฮะ กรรมการ เจ็ด คนวาระ เจ็ด ปี เป็นวาระเดียวนะครับ ที่มาก็มาจากคณะกรรมการสรรหา ห้า คนบวกกับที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาอีก สอง คน ข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออำนาจของกกตก่อนกับหลังประกาศผล ก่อนประกาศผลคำสั่งกกตถือเป็นที่สุด แต่หลังประกาศผลต้องยื่นเรื่องให้ศาลฎีกา และถ้าศาลตัดสินว่าผิด โทษก็คือเพิกถอนสิทธิ์ สิบ ปี นี่คือ keyword ทั้งหมดของเรื่องนี้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือกรอบกฎหมายสำคัญเกี่ยวกับกกตที่ต้องรู้เพื่อเตรียมตัวสอบนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยสำหรับว่าที่นักกฎหมายทุกๆท่านเลยว่า เอ๊ะกลไกตามรัฐธรรมนูญที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันยังเพียงพอที่จะรับมือกับการทุจริตเลือกตั้งในยุคใหม่ๆ ที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันได้หรือเปล่า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการสอบนะครับ
One, two, three, four.
Yo.